สวัสดีครับ วันนี้คือวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ วันนี้เราจะพาท่านมาอัปเดตดูต้นนี้หลังจากที่เราย้ายมาจากหน้าบ้านทางโน้นนะครับ ย้ายมาทั้งแท่นเลย อันดับแรกนั้นเรายกโคกไว้ก่อนสูงประมาณเมตรหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ขุดเบ้าใหญ่ๆตัวนี้มาเลย ยกมาทั้งแท่นเลยมาตั้งลง พอตั้งลงเสร็จแล้วเราก็เอาจุลินทรีย์ผงหว่าน แล้วก็ใส่ปุ๋ยหมัก แล้วก็รดน้ำหมัก จากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยครบหนึ่งเดือนกับสองวันแล้วครับ ดูสภาพต้นยังสดใสเปล่งปลั่งอยู่นะครับ ยอดก็ยังโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำการขยายโคกอีกทีหนึ่ง คือเราจะเอาดินลูกรังตรงนั้นนะครับ มาขยายโคกตรงนี้ ในช่วงที่ผ่านมานั้นเราเอาหญ้าแห้งแล้วก็ ปุ๋ยหมักมาใส่เพื่อที่จะเป็นการล่อรากให้รากเขาออกทำงาน สังเกตได้ยังไงว่ารากของเขาออกทำงานเป็นปกติ ก็ดูตรงที่ว่า ยอดอ่อนใบต่างๆนั้นยังดูเขียวเปล่งปลั่งอยู่ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสเหมาะเราก็จะทำการ ขยายโคกนะครับ วิธีการขยายโคกนะครับ ก็ เดินมาทางนี้เลยครับ นี่ครับ เราก็จะใช้ดินลูกรังนะครับ เอาใส่ ใส่ไปเลยนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าการที่เราเอาลูกรังมาใส่ในลักษณะอย่างนี้เนี่ย มันจะถมรากหรือไม่ คำตอบก็คือว่าไม่มีการส่งผลเสียต่อระบบราก เนื่องจากว่ารากขณะนี้ยังไม่มาถึงตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเสริมโคกได้เป็นวงแหวน วงแหวนออกมาจนกระทั่งมันสูงในระดับที่เราพอใจนะครับ อ่าเราก็จะใส่ ใส่ไปเรื่อยๆอย่างนี้ ใส่ไปเลยนะครับ อ่าเมื่อเราทำการเสริมโคก อย่างนี้ไปเรื่อยๆ สิ่งที่เราจะทำตามมาก็คือเมื่อเราเสริมโคกแล้ว เราก็สามารถที่จะเอาจุลินทรีย์ผง จุลินทรีย์ก้อน เอาจุลินทรีย์ก้อนนี่วาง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 ฝังไว้เพื่อเป็นการ ล่อรากให้ออกมา จุลินทรีย์ผงเราก็หว่านให้รอบเหมือนกันขณะเดียวกันเราก็ใช้น้ำหมักแปดเซียนนะครับรดอีกทีหนึ่ง รับรองว่าต้นเหล่านี้จะไม่กระทบใดๆนะครับ เมื่อจังหวะที่รากฝอยออกมาหากินถึงจุดนี้ เขาก็จะได้กินอาหารได้กินจุลินทรีย์นะครับ ดินที่เราเอามายกโคกเนี่ย ก็จะเป็นดินลูกรังนะครับ คุณสมบัติ ของดินลูกรังก็คือว่า มีความร่วนซุยดีนะครับ ดินลูกรังนี่จะมีความร่วนซุยดี แล้วก็ ช่องอากาศเยอะ เมื่อช่องอากาศเยอะข้อดีของช่องอากาศก็คือ เยอะก็คือจะทำให้ระบบรากนั้นไม่เป็นปัญหา อันนี้เราจะลองทำให้ดู เป็นตัวอย่างในลักษณะอย่างนี้ก่อนนะครับ จริงๆแล้วเราก็จะเอามาใส่อีก ต้นนี้ก็เราสามารถที่จะใส่ไปได้เรื่อยๆจนกระทั่งโคกของเรานั้นสูงและมีแนว สโลปได้เป็นที่พอใจก็ถือว่าโอเคนะครับนี่คือขั้นตอนของการขยาย อ่านี่คือขั้นตอนของการขยายโคกตามรูปแบบของเรานะครับต้นนี้ย้ายมาครบหนึ่งเดือนแล้ว เพราะฉะนั้นวิธีการย้ายต้นทุเรียนแบบนี้ตอบโจทย์นะครับคือย้ายมาแล้วต้นยังเจริญเติบโตเป็นปกติ อ่าเพราะฉะนั้นท่านก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับโอเคนะครับวันนี้พบกันเท่านี้สวัสดีครับ